ก่อนหน้านี้คือผมยังไม่เคยมองเรื่องปลูกผม ยาพวกยาแต่ละอย่างพวกเซรั่มพวกยาสระผมแชมพูครีมนวดอะไรพวกนี้ มันไม่สามารถช่วยได้จริงปลูกผมเนี่ยคือเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุดแล้วครับ ผมผมชื่อกอล์ฟนะครับธนวันครับผมเป็น sales engineer ของบริษัทเยอรมันแห่งหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยคือผมมีปัญหาในเรื่องของตรงผมด้านหน้าทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ตรงกลางปกติผมจะเป็นคนชอบเซ็ตผมตั้งขึ้นไปอยู่แล้วอ่าอันนึงก็คือภาพลักษณ์ต้องเหมือนต้องให้เรียบร้อยนิดนึงอะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าการเซ็ตผมขึ้นไปเนี่ยมันดูน่าจะดูเรียบร้อยดูมีความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยครับ แล้วพอเริ่มอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆผมข้างหน้าผมเริ่มไปหมดแล้วผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะมองยังไงแต่ว่าความรู้สึกผมมันก็คือมันเหมือนมันอายอะครับจากที่เคยจะทำผมทรงอะไรก็ได้เซตยังไงก็ได้กลับกลายเป็นว่าต้องพยายามปิดจุดที่มันไม่มีผมอะไรเงี้ยครับ ก็นานครับเพราะว่า ผมก็ลองเกือบทุกยี่ห้อดีกว่าครับที่เขาโฆษณาว่าช่วยให้ผมขึ้น ผมลองมาหมดแล้วครับแล้วพอลองมานั่งคิดคิดอยู่ดีๆคือคอร์สต่างๆที่เราลงไปรวมๆแล้วเผลอๆผมคิดว่าอาจจะแซงการปลูกผมไปแล้ว <laughs> ถ้าผมมาทำตั้งแต่ต้นผมอาจจะประหยัดได้มากกว่านี้ อีกเยอะครับแต่ละยี่ห้อแต่ละตัวมันก็ใช้ระยะเวลาตั้งแต่ว่าผมลองมาหลายปีมากครับคือจากตอนแรกๆเนี่ยผมเป็นแค่ช่วงนิดเดียวจนมันเริ่มลามลามไปเยอะๆขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายคือ ผมก็เลยตัดสินใจว่าลองดูวิธีการปลูกผมดีกว่าก็ได้ลองหาข้อมูลว่าจะเป็นสถาบันคลินิกไหนอะไรเงี้ยครับ พอลองหาปุ๊บก็มาเจอของ Ultima อยู่ในอยู่ใน list หนึ่งคือจริงๆก็มีค่อนข้างหลาย list แต่ว่าผม เห็นเขาบอกว่ามีอันนึงที่บอกว่าคุณหมอดูแลเองทักไปสอบถามคุณหมอดูก่อนได้แล้วก็ได้คุยกับคุณหมอคุณหมอก็ เปิดประเมินจากภาพเบื้องต้นก่อนครับแล้วก็ให้คำแนะนำในทางไลน์และจากนั้นผมก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามาที่คลินิกโดยตรงให้หมอดูอีกทีหนึ่งครับอ๋ออีกอีกอย่างหนึ่งเลยครับที่สำคัญครับพอดีผมมีมีลูกแล้วก็ ลูกผมก็ชอบว่ายน้ำ พาไปว่ายน้ำแล้วก็ต้องขอให้น้องขอให้พ่อผมแม่ผมช่วยลงเล่นกับหลานให้หน่อยอะไรเงี้ยครับ คือทั้งทั้งที่ผมมาว่ายน้ำเป็นทุกอย่างสามารถสอนลูกได้ปุ๊บเห็นแบบพอลูกไปเล่นกับเพื่อนแล้วบางทีเนี่ยพ่อแม่เขาไปเล่นกับลูกด้วยแต่ว่าผมไม่สามารถลงไปเล่นได้ผมไปทริปดำน้ำ แล้วก็นั่นแหละครับผมไปเห็นที่ พ่อแม่ลูกเขาเล่นกันพอดีไปกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วผมไม่สามารถลงไปเล่นกับลูกได้กลับมาปุ๊บผมตัดสินใจมาทำทันทีเลยครับเพราะว่าผมก็คือต้องการที่จะให้ผมผมสามารถสอนลูกว่ายน้ำเล่นได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าอย่างน้อยเล่นเป็นเพื่อนลูกได้คอยดูลูกได้ครับใช่ครับตอนนี้ผมเล่นน้ำกับลูกแทบเกือบทุกวันครับอย่างก็คือวันเสาร์ก็จะส่งไปเรียนคอร์สปกติอยู่แล้วแล้วพอวันธรรมดา ก็สักประมาณ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ครับผมก็จะเล่นน้ำ เล่นน้ำที่คอนโดกับลูกเกือบเกือบทุกวันครับปลูกผมเนี่ยคือเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุดแล้วครับ